สายน้ำฝนร่วงลงผ่านกลุ่มกันเมฆลงมาลงไหลลงมายังเราที่ยังคงยืนอยู่ที่เดิม
ฮะ ฮะ
การบ้านจ้ะ
การบ้านเหรอ
ฉันได้รับรู้ถึงสายลมหนาวร้อนที่แสน
ฮะ
เอ๊ะ
เจือจางและได้เวลาที่พวกเรา
พี่ลูกะ
ฮะ
จะเริ่มต้นการออกเดิน
นึกว่าพี่ลูกะซะอีกอะ
จริงสิ การบ้านพวกนี้น่ะเป็นหน้าที่ของพวกเรานะ
ว่าไปที่ใดในวันพรุ่งนี้จะทำให้โลกไม่เหมือนเดิมอีกฉันนั้นรู้ดีว่าฉันจะทำแบบนี้ถ้าหาก
นี้จะต้องใช้นิ้วแบบนี้
ย้อนคืนกลับไป
ย้อนคื นกลับไป ในราตรีที่งดงามจน
เอาล่ะ
โทรเลยโทรเลย
เธอที่ตัวของเราก็เป็นคนเสียสติยังคืนไปยัง
มิคุจังมีอะไรเหรอ
ที่เราได้ก้าวผ่าน
พวกเราทำสำเร็จแล้วค่ะ
งั้นเจอกันที่ทะเลนะ
เดียวก็พอ
ฮึบ
เวลาของฉันก็ยังคงหมุนไป ไม่ว่าสิ่งที่ทำนั้นก็คือ เรื่องจริง
อ่ะตื่นได้แล้ว
เดี๋ยวสิ
อย่ารีบสิ
และสิ่งนั้น
โอ้พี่ลูกะ
ทุกคน
ดนตรีและความรักนั้นรวมเป็นสิ่งที่สำคัญและฉันก็ได้รับรู้ว่าสิ่งที่ฉันมีอยู่
อ่ะ นี่ค่ะ
ให้มี ตลอดมา
โอ
อยู่ภายข้างใน
้
ใจเรา
ผ่านจ้ะ